ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม อ่ะ อ่ะอ่ะ ตุ้มต่อยเลยเดมี่ตุ้ม ตุ้ม ใช่ อย่าหือกันหนูนะหนูต่อยเลยนะ อ่ะไป อ่ะหลุดหลุดเอาใส่ไหม ใส่ได้ไหมอ่ะใส่เองด้วย อ่ะหนูจะเป็นนักมวย ตุ้มตุ้ม อ่าทิ้งหมัด
ยังใหญ่ยังใหญ่
โอ้ใส่เอาใส่หนูใส่ ใส่ใส่ ตุ้มตุ้มตุ้มจุ่ม ทำเสียงจิตจิตจิตด้วยนะ ตุ้มตุ้มเลย เสร็จแล้วค่ะหนูไม่ล้างแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ แมปแมป แมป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  แมปแมป แมปแมป
ด้วย เดี๋ยวน้องไปด้วย
ใส่ด้วย อ๋อใส่ด้วยใส่ด้วยโอเค
โดนเลย
เนี่ย
อ่ะต่อยต่อยพี่ดีด้านนนต่อยพี่
ไต่ไต่เลยไต่ตุ้งตุ้งเลย
อะไรนี้ด้วย
ต่อยเบาๆน้องนะต่อยน้องเบาๆนะ
ต่อยน้องเบา
ต่อยเบาๆนะ อย่า
ระวังแขน
แต่นี่ก็ชอบนะ เห็นแล้วก็มือยัดใส่เดี๋ยวมาพี่จันมาใส่ให้
Gorilla. Gorilla.
Gorilla.
Gorilla.
You're a gorilla.
Oh no. Gorilla.
<laughs>